ไม่ต้องทำอะไรนะครับเนี่ย โดนบีบติดจริงๆเนี่ยเราว่างอยู่แล้วหนึ่งสติเนี่ยโดนกดมาเนี่ยถ้าโดนนิ้วนิ้วหัวมือกดมาที่คอเนี่ยเข้าใจว่าหายใจไม่ออกง่ายๆเลยถ้าถ้าอย่างนี้จะยาก อย่างนี้ก็ได้เห็นไหม นี่นะครับดูง่ายๆก่อนเอาแบบง่ายๆก่อนเบสิก ขึ้นมานี่ก็ได้เห็นไหมแค่ขึ้นนี้ออกตบ ตบตบตบเข้าหู ตบตบเข้าบ้องหูปุ๊บเขาเสียอาการเนี่ยเห็นไหมครับเสียอาการปุ๊บกดหัวเนี่ยเราสามารถกดหัวเขาพลิกลงได้แค่กดมือเดียวเขาก็ไปแล้วเขาป้องไปแล้วอื้อเตะ แค่นี้เห็นไหมแค่มือผลักนิดเดียว ไปเหมือนกันเอาทีนี้มาดูถ้าถ้าเราโดนบีบจริงๆอันนี้คือแบบเบสิกพื้นฐานสุดแล้วอันนี้บีบบีบเข้ามา บีบเข้ามาปุ๊บ ถ้าแบบคนมีแรงหน่อยเห็นไหมครับ ขึ้นนี่ นะขึ้นนี่ก็ได้หรือว่าจับจับนี่ขึ้นนี่เห็นไหมครับเปิดช่องว่างแล้วเพราะอะไรเรามีมืออิสระกับขาอิสระ ศอกเข้านี่เห็นไหมครับแทงเข่า แทงเข่าเห็นไหมแทงนี่ก็ได้ทีนี้ดึงคางมาเนี่ยดึงคางแบกออกนะดึงคางแบกออกกดกดลงข้างก็ได้ไอเนี้ยออกง่ายอ่าทีนี้มาดูข้างหลัง อ่ามาดูการบีบคอข้างหลังง่ายสุดแล้ว การโจมบีบคอข้างหลังเนี่ย ใครขอมาเลยไม่เป็นไรเราสอนสอนหมดครับให้เห็นให้เห็นนี่เอียงเลย การบีบคอข้างหลังนี่ง่ายสุดแล้วครับ นะโดนบีบแบบเดินไล่ไปเนี่ยเราปล่อยเลย แค่นี้ก็ออกแล้วเห็นไหมครับ บีบคนวิ่งหนีก็ได้ง่ายง่ายๆเลย บีบคอข้างหลัง หรือว่าจับไว้เนี่ยเราเราไม่รู้ว่าใครจับไว้บิดเห็นไหม เนี่ยจับแค่นี้บิดอะไรอะไรว่านี่ ฟรีคิก ยังไงก็เข้าหน้า แล้วก็พาออกไปแล้วก็วิ่งหนี เนี่ยแนะนำง่ายสุดง่ายที่สุดแล้วการบีบคอข้างหลังเราอีกที เอาไปถามว่า acting ปึ๊บ อ่า เห็นไหมไวไหมมันแป๊บเดียวมันไวอยู่เลยขาจะดีดเข้าหน้าแล้วผลักแค่นี้ครับ